ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟตามสัญญานะครับเนาะก็คือเมื่อเช้านะครับเนาะของเมื่อวานนะครับวงน้องพี่ก็ให้โหวตคะแนนไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ดให้ฟรีๆนะครับเนาะพี่ไปอ่านทุกคอมเมนต์มาแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับเนาะที่แบบว่าร่วมเล่นกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าร่วมเล่นสนุกครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะมีแจกให้ฟรีถึงสองโค้ดนะครับเนาะโค้ดแรกก็สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดฟรี skin ปืนฟรีนะครับเนาะเราก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่สำคัญสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดที่สองนะครับจะเป็นทางด้านของโค้ดของพี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอเฉลยก่อนละกันนะครับเนาะว่าสัปดาห์นี้นะครับเนาะเป็นหมายเลขอะไรชนะนะครับวงน้องเพราะว่าพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับเนาะหรือว่ามีคนโหวตมาเยอะในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าคนโหวตมาเยอะที่สุดนะครับเนาะก็เลยแบบว่าหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับก็เป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงทาวอนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้ฟรีๆละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนโค้ดจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามคลิปด้วยละกันนะครับเนาะพี่ก็จะไม่บอกนะครับเนาะว่าโค้ดจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ดูคลิปให้ดีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้มีแจกโค้ดแบบจุกๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังเข้ามานะครับเนาะก็คือแบบว่าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับถ้าคนติดตามครบ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับน้องๆพี่จะมาแจกรหัสให้ฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับโค้ดฟรีๆนะครับเนาะหรือว่ารับโค้ดเด็ดๆนะครับวงน้องพี่ขอรายงานกิจกรรมก่อนละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของฟรีนะครับเนาะที่แบบว่ามีการหาโทเค็นด้วยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมลอยกระทงนะครับเนาะวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขอแจ้งล่วงหน้านะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้จะเริ่มวันที่ห้านะครับเนาะอีกไม่นานนะครับวงน้องอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะก็จะได้เริ่มขึ้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้แจกของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือแจกของฟรีที่แบบว่าเป็นของ rare ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีขายด้วยนะครับก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระเป๋าเพชรน้อยตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีขายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับวงน้องจะแจกให้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin Machete นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่า มาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีหมวกช้างน้อยกับหมวกปลาวาฬนะครับเนาะหรือว่าปลาโลมานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดมากๆเลยนะครับ skin ice wall ก็มีด้วยนะครับเนาะงานนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกระทะ Booyah นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin มีดบินนะครับเนาะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็แจกให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะเป็นของฟรีๆนะครับวงน้องที่สำคัญนะครับเนาะก็คือสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นมาแลกนะครับเนาะส่วนโทเค็นไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือโทเค็นนะครับเนาะก็สามารถรับได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของซูเปอร์ไซหนึ่งซูนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับเนาะถ้าเราอยากได้ก็คือต้องได้สะสมโทเค็นถึง สามสิบ อันนะครับเนาะเราจะได้ทั้งซูเปอร์ไซแล้วก็ได้ ice wall นะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้มาเชเต้นะครับก็สามารถแลกได้นะครับเนาะหาโทเค็นมาแลกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซุปเปอร์หญิงด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเคยแจกไปแล้วนะครับเนาะถ้าใครพลาดไปก็คือครั้งนี้นะครับเนาะอย่าพลาดแล้วกันนะครับเพราะว่าครั้งนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของของฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นนะครับเนาะที่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นนะครับก็คือหาไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับก็ล็อกอินเข้ามานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของการเล่นกับเพื่อนสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะเราก็มีเล่นครบ หกสิบ นาทีด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ ห้า เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับของฟรีกันแบบจุกๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของของใหม่ๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะแล้วก็เป็นของฟรีทั้งหมดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ทั้งเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟนอกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งเซิร์ฟนอกแล้วก็มีทั้งเซิร์ฟไทยเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องกิจกรรมนะครับน้องก็เปิดเป็นน้อยนะครับก็ล็อกอินเข้ามานะครับน้องไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่สามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับน้องจะเป็นวันที่ห้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับน้องก็คือพลาดวันที่ห้าไปก็คือจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากระเป๋าเป็นน้อยนะครับจะแจกให้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นวันที่ห้าเท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้าช่วงแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับน้องจะมีของโค้ดนะครับวงน้องก็คือโค้ดตัวแรกนะครับจะเป็นทางด้านของโค้ดที่แบบว่าสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องก็เป็นทางด้านของโค้ดฟรี skin ปืนฟรีนะครับน้องชุดฟรีนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องโค้ดตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าเคยใส่ไปแล้วก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือหนึ่งคนสามารถใส่ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้องสำหรับโค้ดตัวแรกหรือว่าโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าคนที่เคยใส่ไปแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าไม่สามารถใส่ได้นะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่าไม่เคยใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งคนใส่ได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะย้ำนะครับว่าหนึ่งคนใส่ได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็พิมพ์ไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับเนาะหรือว่า copy แบบนี้ไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดที่แบบว่าสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะพี่แจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะกดใส่ให้ดูด้วยนะครับเนาะว่าใส่ได้จริงๆนะครับวงน้องแล้วก็สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะก็กดใส่รหัสตรงนี้ไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตกลงไปได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะบัตรปืนห้าใบแล้วก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราได้มานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ายังใส่ได้อยู่นะครับใครที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับวงน้องก็รีบเอาไปใส่ได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะหมดเขตนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดมีหมดเขตด้วยนะครับใครที่แบบว่าเอาไปใส่แล้วนะครับเนาะใส่ไม่ได้ก็แสดงว่าหมดเขตนะครับเนาะส่วนใครที่แบบว่าไม่เคยใส่เอาไปใส่นะครับเนาะก็คือยังใส่ได้อยู่นะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะได้ของฟรีแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ได้ใส่นะครับเนาะก็รีบเอาไปใส่ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่ายังใส่ได้อยู่นะครับแล้วก็มาดูทางด้านของโค้ดพี่ดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีทางด้านของโค้ดนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนนะครับเนาะลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะได้แบบถาวรนะครับเนาะแต่จะได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือใครเร็วใครได้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าใส่ได้หนึ่งคนนะครับนะแต่คนที่ได้ไปก็คือจะได้ทางด้านของ skin ปืนลูกซองควงสีม่วงถาวรนะครับเนาะก็เป็นโค้ดของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าไปจ้างเขาทำมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับวงน้อง นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ด skin ปืนลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะได้ถาวรเลยนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับวงน้องก็รีบเลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะมีโอกาสใส่นะครับวงน้องก็คือ หรือว่ามีสิทธิ์ใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะแต่คนที่ได้จะมีโอกาสได้นะครับวงน้องก็แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าทุกคนนะครับก็มีสิทธิ์หมดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเรียกว่าไปใส่ได้เลยนะครับเนาะในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นโค้ดของพี่เองนะครับน้องก็เป็นทางด้านของโค้ด skin ปืนถาวรเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆอยากได้โค้ดเด็ดๆแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับวงน้องเป็นยังไงบ้างครับชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยละกันนะครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบนะครับวงน้องก็คือไม่เป็นไรนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ถ้าชอบนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องก็จะมาแจกของให้เรื่อยๆละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด subscribe ด้วยละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย